สวัสดีค่ะ อลิซาเบธ นลิรัตน์ คอลินค่ะ ทำส่งการบ้านสัปดาห์ที่ 6 ค่ะ สัปดาห์นี้หนูทำการบ้านเรื่องนับเลขค่ะ หนูจะนับเลข 1 ถึง 100 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 56 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 ในชีตนี้หนูมี 1 ถึง 9 ค่ะ มีเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 และเลข 0 ค่ะ บายบายค่ะ